อันที่จริงแล้วเนี่ยของมีคม หรือสิ่งที่เราใช้ประโยชน์จากคมมีดของมัน เป็นสิ่งที่มีอยู่ในทุกเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล่าสัตว์ หรืออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ รวมไปถึงการต่อสู้กันในอดีต กริชก็เป็นอีกหนึ่งของมีคมที่อยู่คู่ชาวใต้มานาน ทั้งยังสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ ความเชื่อ หรือวิถีชีวิต ผ่านลวดลายของด้ามจับที่สวยงาม กริชเป็นอาวุธของชาวภาคใต้ แล้วก็เป็นทั้งอาวุธด้วยและเป็นทั้งเครื่องรางด้วย มีความพิเศษชาวใต้สมัยก่อนบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเครื่องรางด้วย เหมือนมีกริชเล่มนี้ ไว้ในบ้านเนี่ยบ้านจะร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยมันก็มี บางประเภทเชื่อว่า มีไว้เพื่อทำการเกษตรแล้วผลผลิต งอกงามดีอะไรเงี้ยถ้าเป็นพวกด้ามเงินด้ามทองอะไรนี้ก็แล้วแต่เจ้าของผู้ครอบครอง ถ้าเป็นธรรมดาก็อาจจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ถ้าพิเศษหน่อยเหมือนคนมียศมีอะไรก็เลี่ยมทองเลี่ยมนาคอะไร แบบนี้ครับ ความหมายของช่างสลักด้ามกริชคือการสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใหม่ งานโบราณมีหลายช่างนะฮะเท่าที่ผมดูจากงานโบราณมาก็คือเราเลือกเฉพาะรูปแบบที่ สวยแล้วก็ถูกลักษณะของ figure พวกอะไรพวกนี้บางช่างเป็นช่างพื้นถิ่นจริงๆเขาไม่ได้เรื่อง figure เรื่องอะไรบางทีเราก็ต้องมาปรับให้มันถูกต้องให้มันดีแล้วก็สมบูรณ์แบบขึ้น ครับ คือผมเนี่ยได้ต้นแบบมาจากงานครูคืองานโบราณก็พยายามยึดรูปแบบและก็ลวดลายแบบเดิมหมดเลยก็เรียกด้ามสงขลานี่คือด้ามเป็นหัวนกพังกะส่วนใหญ่จะเป็นชัดๆเลยก็เรื่องรูปแบบของฝักนะฮะ รูปแบบของฝักแล้วก็ด้าม จะเป็นพวกด้ามเงินแล้วก็ถ้าแตกต่างจากของปัตตานีนี่ก็คือของปัตตานีเขาจะมีเข่าเทคนิคเชิงช่างเขาเป็นช่างฝีมือเยอะ ของทางปัตตานีเขาเลยแกะ จนวิจิตร แบบเยอะเลยครับของปัตตานีส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม้แต่ของที่เป็นมาประดับเนี่ย ที่ก็มันก็มีพวกทองพวกเงินอะไรเงี้ยเข้าไปร่วมอยู่ด้วยของทางปัตตานีนะก็มีแต่ของสงขลานี่จะเป็นด้ามเงินทั้งด้าม ในการทำส่วนใหญ่ก็ยึดรูปแบบของดั้งเดิมครับแล้วก็ แล้วแต่ลูกค้าสั่งด้วยบางเจ้าสั่งแบบเอาใส่เป็นลูกถ้วยนาคหรือว่าเป็นกระหม่อมทองตาทองอะไรพวกนี้มันก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งด้วยแต่ผม สร้างขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมยังไงก็ต้องยึดรูปแบบโบราณเอาไว้ครับ เรื่องของการใส่ใจกริชสงขลานครศรีธรรมราชหลักๆยืนพื้นอยู่ก็คือเรื่องของด้ามแล้วก็เรื่องของฝักคือจะบ่งบอกว่าเป็นสกุลช่างของสงขลาไอ้พวกใบพวกอะไรส่วนใหญ่ไม่ได้ตายตัวตามโบราณเราก็ใช้ใบของนำเข้าจากใบชวาจากอินโดนีเซีย ครับ คือผมได้วิเคราะห์งานแล้วก็เพิ่มเติม งานขึ้นมาใหม่ก็คือเหมือนรายละเอียด พวกจอนหูพวกอะไรเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือ ผมเพิ่มมิติของชั้นขึ้นมาเป็นงานสลักดุลแต่โบราณเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยที่เห็นมาก็เป็นการสลักเส้นธรรมดาแต่ของผมเนี่ยเพิ่มมิติ ก็ผมก็ใช้การประยุกต์จากที่ได้เรียนมาครับพวก figure อะไรพวกนี้เรามาปรับใช้กับ งานของด้ามกริชด้วย ตัวนกพังกะคือเป็นด้ามของเนี่ยสงขลานครศรีธรรมราชนะครับรูปแบบดั้งเดิมก็คือเป็นด้ามมาจากอินโดนีเซียเหมือนกันแต่เราพอมาเข้ามาในสยามเนี่ยก็เริ่มมาแปลงมาเป็นพระพิราบแล้วก็เริ่มมีจมูกยาวอันนี้คือดูแบบรวมๆเหมือนกับนกพังกะนี่นกพังกะเป็นนก ที่ กินป่า นั่งแบบจมูกยาวๆก็คือ คนเห็นก็ เหมือนหน้าด้ามอะไรเหมือนนกพังกะอะไรเงี้ยนั่ง รอจะโฉบปลาอะไรเงี้ยคือได้มา ไล่มาตั้งแต่ตอนเรียนปวชผมไปเรียนที่นครศรีธรรมราชนะครับพอจบจากที่นั่นก็ไปต่อที่พ่อช่างครับผม แผนกเครื่องโลหะรูปพรรณอัญมณีเรียนไม่ได้เกี่ยวกับงานน้ำกริชแต่ว่าเทคนิค กระบวนการการทำเนี่ยใช้มาประยุกต์ใช้กับงานพวกนี้ได้ฮะ ช่วงแรกผมก็ทำงานพวกงานขึ้นมืองานพวกงาน handmade อยู่แล้วนะฮะงาน แบบสายอนุรักษ์ฮะคือผมชอบแล้วก็ ว่างานพวกนี้มันทรงคุณค่าทำที่กรุงเทพเหมือนงานกองถ่ายหนังอะไรพวกอุปกรณ์ประกอบอะไรพวกนี้เครื่องประดับอะไรผมก็ทำงานพวกนี้อยู่ คือทุนเดิมผมชอบเรื่องอาวุธ ชอบพวกกริชพวกอะไรอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งมันหายไปจากระบบ คือช่างเนี่ยหายไปจากระบบนานแล้วคือพื้นฐานมีอยู่แล้วแต่มาขั้นตอนเนี่ยเรามาวิเคราะห์แล้วก็ มาทดลองทำอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะได้ งานแล้วก็รูปแบบ ที่เหมือนกับของโบราณให้ได้แบบตามแบบโบราณมากที่สุดครับ ตำราหนังสือมันไม่มีฮะแต่ว่าได้ คำแนะนำจากอาจารย์พิชัยแก้วขาวเป็นอาจารย์ที่คอยแนะและก็คอยตรวจสอบงานที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่อาจารย์พิชัยแก้วขาวเคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องศาสตราเรื่องเหล็กเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่าง แกถือว่าเป็นปราชญ์ เป็นนักปราชญ์แกรู้ทุกอย่างเป็น อีกหนึ่งแรงบันดาลใจฮะที่ทำให้ผม สร้างงาน ที่หายไปจากระบบนาน แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับ ด้ามกริชเนี่ยตัวด้ามมันช่างมันหายขาดการสานต่อนานมากนะครับคือยุคหนึ่งเนื้อเงินมันมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงแล้วก็คนชาวใต้ที่ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจมากเขาก็เอาด้ามเนี่ยเอาไปขายหลอมขายอะไรพวกนี้ครับมันเลยหายไปจากระบบเยอะคือที่พบก็คือเหลือไม่เยอะมากการสร้างขึ้นมาใหม่ก็เนี่ยครับเหมือนการใช้เทคนิคแบบโบราณคิดว่าวิเคราะห์ดูว่าโบราณเขาขึ้นรูปขึ้นทรงประมาณไหนยังไงก็ ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาด้วย คนที่มาดูแล้วก็วิเคราะห์เนี่ยนักสะสมแล้วก็นักเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นนักที่ คนเขาชอบจริงๆเนี่ยจะ เรื่องศาสตราวุธอะไรแบบนี้ถึงจะสั่งทำอะไรเงี้ย ที่ผมสร้างทำขึ้นมานี่คือ ทุนเดิมอะทุนเดิมเราชอบอยู่แล้วเราชอบอยู่แล้วเราไม่ได้คำนึงว่า เดือนนี้ต้องทำขายได้เท่านี้เท่านี้มันไม่ใช่ อันนี้คือสายคือเราทำโดยแบบเราชอบเรารักมากกว่า ช่วงเวลาที่ท้อ ก็มีครับช่วงแรกๆท้อเหมือนกันแต่ว่าแบบมันคืองานท้าทายอ่ะผมว่าช่างเนี่ยหายไปแล้วเรามาเริ่มใหม่ เริ่มเจาะ เริ่มวิเคราะห์ใหม่โดยที่แบบมันไม่มีตำราว่าคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันไม่มีแต่ว่าเรานั่งวิเคราะห์เราคือถือว่าเป็นหนึ่ง ของความภูมิใจครับ สิ่งที่ว่าจะทำให้ผมสู้ต่อ ความชอบส่วนตัว แล้วก็การให้กำลังใจแล้วก็ เหมือนทีมงานอะไรพวกนี้ครับส่วนใหญ่ก็นักสะสมที่เขามีต้นแบบอยู่เขาก็ ให้กำลังใจ ขั้นตอนก็คือเหมือน มีลูกค้าหรือว่าเพื่อนเอาเนี่ยได้ใบมาปุ๊บแล้วก็ ต้องมาร่างแบบนะครับร่างแบบต้องยึดใบเป็นหลักบางทีไอ้ตัวฝักเนี่ยมันชำรุด ฝักเดิมมีแต่ว่าชำรุดแล้วก็อยากจะสร้างใหม่อะไรเงี้ยครับ ตัวใบนี่ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากนักสะสมครับเพราะว่าบางใบอายุเป็นร้อยร้อยปีครับ ไอตัวฝักเนี่ยบางทีมันอาจจะชำรุดไปหรือว่าหักไปอะไรเงี้ยก็เอามาทำใหม่ พอได้มาปุ๊บเราก็ต้องมาร่างแบบบนกระดาษสัดส่วนอะไรก็ได้ก็เอาตัวแบบเนี่ยไปดับลงบนไม้ ดับลงบนไม้แล้วก็ใช้จิ๊กซอว์ฉลุตามแบบนะฮะ จนออกมาเป็นรูปนี้ฮะ เนี่ย รูปแบบ พอฉลุเสร็จแล้วก็ ทำการขัดนะฮะ ผ่าเพื่อที่จะเซาะใส่ตัวใบเนี่ยลงไป ครับผม แล้วก็ขัดแต่งพวก ปาดโค้งปาดอะไรพวกนี้ครับตามรูปแบบโบราณตัวด้ามก็ใช้เทคนิคการงานสลักดุลแบบโบราณ การขึ้นโครงมันจะมีใบกริชหลายขนาดแล้วก็เราต้องมีโมแกะโมไม้ขึ้นมาแกะโมไม้แล้วก็ใช้เนื้อเงิน หุ้มแล้วก็คือ เคาะให้มันเข้ารูปตาม โมที่เรา แกะไว้ แกะเสร็จปุ๊บเราก็ กรอกชันลงไปด้านในแล้วก็เพื่อที่จะใส่รายละเอียดอีกทีหนึ่งใส่รายละเอียดนี้มันจะมีชิ้นตัวแล้วก็ชิ้นหัวแล้วก็ชิ้นจมูกมันเราต้องแยกเป็น3ชิ้น ความคงทนของไอ้ตัวเวลาเราจะสลักอะไรนี่เราต้องกรอกขี้ผึ้งชันลงไปด้านใน เพื่อที่จะเวลาสลักอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่บุบไม่ยุบคือต้องใช้เนื้อเงินที่ค่อนข้างจะ เปอร์เซ็นต์สูงหน่อย การยืดการหดอะไรพวกนี้มันเยอะนะครับ ถ้าใช้เนื้อเงินแบบผสมเยอะ เปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยมันไม่เหมาะกับงานพวกนี้ ขึ้นโครงหยาบเสร็จปุ๊บเราก็บัดกรีเชื่อมอะไรเรียบร้อยแล้วก็กรอกขี้ผึ้งลงไปด้านในขี้ผึ้งชัน เพื่อที่จะปรับใส่รายละเอียดไล่ไปตั้งแต่หยาบลงไปถึงงานละเอียด แล้วก็ มีการทำสี คือการรมดำเพื่อเพิ่มมิติให้ตัวด้ามให้มัน มีขับลวดลายหรือว่าขับมิติขึ้นมาที่ชัดเจนครับ ด้ามที่ชอบเป็นพิเศษก็คือเป็นกริชที่อาจารย์พิชัยทำให้กับผมถือว่าเป็นกริชครูแล้วก็เป็นกำลังใจที่ผมได้สร้างงานต่อไปมันเป็นกริชเล่มเล็กนะฮะลายตานกเปล้า ลายตานกเปล้าที่อาจารย์ทำให้เหมือนแก ซ่อนความคิดอะไรให้บางอย่างผมเคยถามว่าทำไมถึงทำไอ้กริชเล่มนี้ลายตานกเปล้าให้ ตานกเปล้าหมายถึงคือการมองการไกล เป็นความเชื่อของอาจารย์ การทำขึ้นมาต้องยึดรูปแบบโบราณเป็นหลักแต่ว่าการพัฒนาและก็ปรับปรุงเนี่ย ก็ใช้พวกวัสดุเข้ามาเหมือนคือนาคทองประดับพวกพลอยพวกอะไรเนี่ยมันก็มีการต่อยอดไปการเพิ่มมิติการ ให้เรื่องแสงเรื่องอะไรพวกนี้ครับเรื่องแสงเรื่องความถูกต้อง ความสุขคือการท้าทาย การท้าทายคือการได้ที่จะได้สร้างขึ้นมาใหม่ คือมันไม่มีช่างแล้ว เราทำขึ้นมาใหม่คิดคือยึดรูปแบบโบราณแต่ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ได้คือมันหายไปจากระบบเยอะนะฮะอยากจะสร้างแล้วก็ผลิตขึ้นมาให้มันเพิ่มจำนวนขึ้นมาเยอะ เริ่มจากงานแกะไม้อะไรพวกนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะถ้าเป็นพวกงานเงินงานอะไรพวกนี้มันต้องมีพื้นฐานเยอะ ต้องมีพื้นฐาน ของงานบัดกรีงานเชื่อมงานสลักลายอะไรมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับค้นคว้าแล้วก็หารูปแบบ มาดูแล้วก็วิเคราะห์ดูว่า ช่างโบราณเนี่ยเขาขึ้นงานยังไงอะไร เขาใส่ใจกับไอตัวชิ้นงานยังไงทำเยอะมันถึงจะประสบผลสำเร็จทุกอย่างฮะอยากให้คนรุ่นหลังเนี่ย มาเก็บแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าโบราณคือทำไมถึงสร้างขึ้นมาแบบนี้มันเหมือนงานศิลปะที่เอามา จับต้องได้ก็อยากให้ อนุรักษ์นะครับเพราะว่างานตรงนี้มันคือเป็นทั้งเครื่องรางแล้วก็เป็นทั้งอาวุธโบราณอยากให้ เก็บรักษาอะไรพวกนี้ ครับเก็บรักษากันเอาไว้